ครับสวัสดีงามๆยามแลงครับ วันนี้ครับผม วันนี้กับข้าวยามแลงเนาะครับ วันนี้แอดมินจะมาเนี่ยนึ่งไก่ครับนี่ครับไก่ หนึ่งตัวครับผม เอามานึ่งกินกันครับเหมาะขนาดเนาะเรามาตำน้ำพริกสูตรเมียงเมียงบ้านเฮาครับสูตรเมียงเมียงบ้านเฮาเลยเนาะ โอเคจัดไป นะเดี๋ยวเอามาล่างไก่กันครับ ล่างไก่ก่อนครับผม จกเอาเครื่องในตับไตเครื่องใน ตับไตมันออกก่อนครับ เครื่องในนี้ ล้างให้สะอาดสะอาดครับ นะครับ เอาละมาอีเอาละครับ โอเคครับ นะล้างเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมกกหัวมันออกเลยนะผมเอาหัวมาครับ กกหัวออกเลย เอาทิ้งครับหัวนะ แล้วก็ ปาดคอแข็งมันออกครับ นี่ เราจะนึ่งเป็นตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาก็ตัดเล็บมันไง ง่ายๆครับวันนี้ง่ายๆนึ่งไก่ครับเนี่ยน้ำจิ้มล้ำๆครับ แต่เนี่ยแบบเมียงๆนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะ โอเคเนาะประมาณนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามาตำเครื่องมันครับ มาซอยข่าก่อนครับ เดี๋ยวเราเนี่ยน้ำต้มน้ำเปลี่ยนน้ำซุปมาด้วยนะครับล้ำมากขนาดเนาะ มาซดน้ำมันฮ้อนครับ พอเราใส่มาอีปอคาใส่กับน้ำต้มนะครับปอมาอี เพราะว่าถ้าใส่เยอะมันจะส้มนะครับเนาะคานี่นะ มาซอยจะไคร้ครับ จะไคร้นี่เขาตำครับซอยใส่ครกตำ เหมาะครับล้ำแน่นอนวันนี้เราไม่ต้อง กลัวไม่อยากจะเอ่ยเลยวันนี้นะ นะครับเอาใส่กระเทียมลงไปครับหอมขาวครับ แล้วก็จะไคร้ใส่ลงไปครับ แล้วก็ขมิ้นครับใส่ไปครับ พริกแห้งเล็กน้อยครับเพิ่มความเผ็ดไปครับ แล้วก็เกลือครับใส่ไป ทำการตำเลยครับ ตำไม่ต้องเรียกนะครับมันแบบหยาบๆมะเมาะก็เอาอ่ะเนาะ เหมาะครับนึ่งไก่วันนี้เนาะ เดี๋ยวเนี่ยน้ำจิ้มมะเมาะอันนี้เดี๋ยวเราไปใส่ตีตำน้ำพริกนี่มามักใส่ไก่ยัดใส่ต้องมันครับใส่ต้องไก่ นี่ครับ ตำปองปอปอครับฮะปอแล้วครับ นี่ครับน้ำพริกได้ยี่เนาะเอามาใส่ในตัวไก่เลยครับ ไม่ต้องแย่งอะไรครับ คลุกเคล้าให้มันเหลืองๆครับ มักให้มันเหลืองๆให้มันดูน่ากินน่ากินครับ ดับคาวด้วยเนาะ เหมาะขนาดครับ สุดยอดครับสุดยอด โอเคได้ตีแล้วเขายัดต้องเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเขาใส่ไปในนี้เลยน้ำพริก นี่ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวน้ำจิ้มเขาอยากมาลุ้นครับน้ำจิ้มเขาต่ำมาลุ้นครับมา ขออนุญาตใจมือนะครับเด้อ <laughs> ก็ว่ากันเนาะ อันนี้แข็งในครับยัดเข้าไปเลยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เนี่ย เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับอันนี้ตั้งหม้อเรียบร้อยใส่ขนมไปหนึ่งก้อนครับ ในหม้อเลย หม้อผมล้างแล้วเด้อล้างสะอาดมาก มาครับเราใส่จะไคร้ไปก่อนหอมไว้ นอนต้องไว้ แล้วก็ข่าครับตามด้วยข่า แล้วก็ใบมะกรูดนะครับเด้อใส่ไปเลยครับ หอมไว้ นี่หอมโซะหอมโซะแล้วก็ไก่ครับมา นี่นะใส่ไปเลยครับ หนึ่งตัวเต็มๆแล้วก็ตีนไก่ครับ นี่ โอเคครับ ทิ้งไว้ประมาณ30นาที ได้กินแน่นอนครับเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับระหว่างรอเดี๋ยวเรามาแปลงน้ำจิ้มซีฟู้ดล้ำๆครับเราใส่กระเทียมนะครับหอมขาวไป2หากผักชีครับ พริกขี้หนูครับใส่ไปครับ พริกแดงครับ ใส่ไป ตามเลยครับตามเลย เดี๋ยวมาปรุงรสครับน้ำจิ้ม3รสน้ำจิ้มซีฟู้ดกับนึ่งไก่หม้อๆล้ำๆครับวันนี้เนาะ หม้อขนาด ตำหม้อให้หม้อปอก็เอาละครับไม่ต้องไปพิถีพิถันเยอะแยะ โอเคปอครับ มาครับมาปรุงรสกันครับ น้ำตาลครับใส่ไป กะเอาครับ น้ำเปล่าทอกไปให้หน่อยครับ ไม่ต้องเสียดายครับ น้ำปลาครับกะเอาเด้อ รอก่อนครับ ผงชูรสเล็กน้อยครับใส่ไป แล้วก็น้ำมะนาวครับ1 จ้อน 2 จ้อน 3 จ้อนพอกันครับ กวนพอเข้ากันนะ ให้เขาคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เข้ากันครับ เอาไปทางใดครับขนาดครับ มาจิ้มพอครับ ทางใด เอาละครับใส่มะนาวไปให้หมดให้หมดเลยครับในถ้วยนี้ เพิ่มน้ำปลาหน่อยครับ ปอละ จับเบ๊ะเลยกำนี้นะ อ่ะ โอเค น้ำจิ้มเรียบร้อยครับ กึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ ปัดเถอะ เหมาะขนาดครับ ปัดเถอะ ไอจุ้งจุ้งจุ้งนะเฮ้ย ปัดเถอะ พอแล้ว นี่ครับ ปัดเถอะ เหมาะขนาด กระทะจะโอเคแล้วครับ นี่ครับ เหมือนซะหน่อยนะ ปัดเถอะ พอตีนละ นี่ครับ ปัดเถอะ จองละเด้อเนี่ยนะ <laughs> อ่ะ ปอแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาเทใส่แล้วครับ นี่ เหมาะขนาดครับ เหมาะขนาด พอแล้ว ข่าจะไคร้เฮาบ่ต้องเอาครับ เนาะ ฮ้อน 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 เดี๋ยวรอทิ้งไว้เย็นก่อนนะครับนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ปัดเถอะ โกกมาแล้วนะ เรียบร้อยครับ เหมาะขนาดเนาะ นึ่งไก่ครับ ปัดเถอะ พอแล้ว ถึงเครื่องใน น่อง ปีก ปีก เหมาะขนาด น้ำจิ้มครับ ซีฟู้ดครับผม อันนี้น้ำซุปครับ เหมาะขนาดครับผม อ่ะ โอเคครับ กับข้าวยามแลง เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ